รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูม่า ธนาคารออมสิน
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องความหงุดหงิดกับอารมณ์เสียค่ะมุกเชื่อว่านะคะหลายๆคนก็คงเคยเป็นแต่เราจะดับมันยังไงแล้วเราจะใช้มันเนี่ยอารมณ์ที่ขุ่นเคืองตัวเนี้ยให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตให้ดีที่สุดอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราไปไขข้อสงสัยอันนี้กันได้เลยค่ะในช่วงปัญญาสร้างสุขค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะและในช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะจากท่านพระเดชพระคุณพระอาจารย์พระมหาวิเชียรนะคะจากวัดไทยสิริราชคฤห์มาให้สติให้ปัญญาให้ความรู้กับเราเพื่อพัฒนาจิตใจและชีวิตในทุกๆวันค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ฮะเจริญพร
พระอาจารย์เจ้าค่ะช่วงนี้เจ้าค่ะ ไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นคนตีกัน <laughs> ไม่ว่าจะข่าวอาชญากรรมเยอะแยะลูกเชื่อเลยเจ้าค่ะว่าหลายๆคน อยู่ในประเทศไทยแบบการแบบรักแบกรับความหงุดหงิดไว้เยอะมากๆเลยฉะนั้นวันนี้กราบขอธรรมะในการ จัดการอารมณ์หงุดหงิดให้หายไปอย่าง อย่างดีงามด้วยเจ้าค่ะ
ฮะเจริญพร ความหงุดหงิดเนี่ย มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นกับ มันเป็นสภาวะข้างใน ซึ่งทุกคนเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดแหละ นะ บางทีตื่นเช้าขึ้นมาก็หงุดหงิดแล้ว อารมณ์ไม่ดี นะ โดยเฉพาะทุกวันนี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดทีวีช่องไหนก็ มีแต่ข่าวที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจ นะ ดังนั้นมีมีทางเดียวนะฮะ ถ้าหากว่า เราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหน นะ มีทางเดียวก็คือว่าตัวสติที่เคยพูดในเทปก่อนนั่นแหละว่าตื่นเช้าขึ้นมาให้มองโลกในแง่ดี
อ่า
นะตื่นเช้าขึ้นมาตัวเนี้ยคำว่ามองโลกในแง่ดีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ที่ในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย
อื
ทิ้งไม่ได้เลยนะตลอดชีวิต
ม เหรอเจ้าคะ
ทิ้งไม่ได้ตลอดชีวิตต้องฝึกให้มีทุกวันเลย
ทำไมอะเจ้าคะ
ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างหงุดหงิด
อ๋อ
<laughs> คือที่ว่าตื่นเช้าขึ้นมาให้มองโลกในแง่ดี
อ๋อ
นะโดยเฉพาะ คนใกล้ตัวก่อน เออถ้าถ้าถ้าหงุดหงิดกับคนใกล้ตัวก่อนแล้ววันนั้นทั้งวันนี้ก็ว่าเรียกว่าสวย
<laughs> ตีกันแน่นอน
<laughs> หงุด หงุดหงิดให้คนขับรถ
อ่า
เอ่อหงุดหงิดอาจจะ อยู่บ้านเรานั่นแหละหมายถึงว่าครอบครัวเราอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะต้องมองความดี
อืม
มองความดีที่มีอยู่
โอ
ในครอบครัวเราพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่ลุงป้าน้าอา
้ ว้า
มองความดี บางครั้งเขาอาจจะเผลอสติไปบ้าง
เจ้าค่ะ
บางครั้งเนี่ยของเราหยิบวางไว้ตรงนี้ อีกสักพักเราจะมาเอา
อืม เขาย้ายไปตรงนู้น
แต่พอ ใช่แน่นอน <laughs> ไอเรากำลังรีบๆนี่นะ <laughs> เรากำลังรีบๆจะไปนี่นะ
เจ้าค่ะ
เออบางทีพานให้เราหากุญแจรถไม่เจออีกนะ
เจ้าค่ะ
พานลืมปิดโน่นปิดนี่เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ดังนั้นตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยวิธีการเนี่ย
อืม
ให้เราตั้งสติเลยว่า เราจะไม่โกรธใครนะเราจะไม่เกลียดใครนะ
อื
เออแล้วเราก็จะมองคนอื่นในแง่ดีไว้ก่อนนะ
ม อื
เราจะรู้จักคำว่าขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะคือคือบางทีบางครั้งเนี่ยสักห้านาทีต้องอยู่กับตัวเองก่อน
ม
แต่คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยด้วยความที่มุ่งมั่น
เจ้าค่ะ
ทำงานตื่นเช้าขึ้นมาไม่มีสติตัวเนี้ย ลืมนะ
อ
บางคนืแม้กระทั่งว่าเข้าห้องน้ำยังต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันเออคล้ายๆกับว่าที่ต้องพูดถึงตัวนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นปฐมบทของทุกคนก่อนที่จะไปทำงาน
ม อ
มันการรักืษาอารมณ์เนี่ย
ม
การรักษาอารมณ์มันต้องฝึกให้จนเป็นนิสัยเลยว่า
เจ้าค่ะ
มองคนอื่นในแง่ดีก่อน ดังนั้น
ลูกชอบ เจ้าค่ะลูกชอบคำนี้พระอาจารย์มากๆเลยว่ามองความดีในตัวคนอื่นว่ามันเขามีอะไรบ้างแค่นี้เราก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าเหมือนฟันเฟืองในการคิดบวกในชีวิตของเราด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ เอายกตัวอย่างประเทศไทยเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหม
อืม อืม
เราต้องยอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง
อืม อืมอย่าไปโทษใคร
คือคือ เรายังมีชีวิตอยู่นะ
เจ้าค่ะ
เราเป็นหนี้ก็จริง
เจ้าค่ะ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะ
อืม
เราไม่มีการเข่นฆ่าทำลายล้างเสียเลือดเสียเนื้อกันนะ ในรอบจะ ที่ผ่านมานี่นะ
อื
ซึ่งถ้าเรามองย้อนไป
ม เหมือนรัสเซียกับยูเครนตอนนี้ใช่ไหมเจ้าคะอืม
ใช่ประมาณนั้นว่า
อืม
วันๆว่าจะเกิดสงครามใช่ไหม
อื
อาวุธสงครามออกมาแล้วไม่รู้ว่ามาจากไหนใช่ไหมบ้านเรานี่นะแต่ว่าพอ
ม
พอมี ใช้คำว่าการควบคุม
อ๋อ
มีกฎมีระเบียบมีกฎหมายออกมาควบคุมทุกคนก็สามารถระงับยับยั้งชั่งใจอารมณ์ของตนเองได้
เจ้าค่ะ
นะสามารถสลายความรู้สึกได้ ทุกข์ไม่เป็นใหญ่ ทุกข์ก็ยังพอทนได้ลำบากก็ยังพอทนได้เป็นหนี้เป็นสินก็พอได้แต่ยังมีพื้นที่ให้หายใจอยู่เอาอะไร
<laughs>
กับการที่ว่า ทุกข์ก็ทุกข์แหม ก็ยังจะต้องมาเข่นฆ่าทำลายล้างกันอีกอ่ะ
อ่า
ใช่ไม่ใช่
ใช่เจ้าค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมา ข่าวที่นำเสนอเนี่ย มีแต่ข่าวที่แบบว่า ทำให้หงุดหงิดทั้งนั้นอ่ะทำให้เสียอารมณ์ทั้งนั้นอ่ะรับไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ คือบางครั้งเนี่ยอยากจะบอกว่า คนที่มีอำนาจควบคุมสื่อเนี่ยสำคัญมาก
อืม
พระอาจารย์เคยอยู่ในประเทศที่ใหญ่ๆมา ที่มีประชากรพันล้านนะ
ประเทศอินเดีย
มันอยู่ด้วยกันได้ยังไงคนตั้งพันล้านอ่ะ
<laughs> แล้วเขาสงบสุขหรือโกลาหลเจ้าคะ
นะไม่ไม่ไม่คือคือเรายังมีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นพระอาจารย์เป็นคนอีสานเนาะ เออคล้ายๆกับว่า จะหาอะไรกินจะหาอะไรทาน
อ
เพราะว่าคนตั้งพันืล้านอ่ะ
ม
เลี้ยงดูกันยังไง อยู่กันยังไง น่าคิดไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เออเขามีทะเลาะกันไหมมีแต่ทำไมเขาเจรจากันได้ทุกอย่างมันจบได้ที่การเจรจาใช่ไหมถ้าขาดการเจรจาเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นความมีมิตรกับจิตมิตรกับใจมองเห็นความดีซึ่งกันและกันเนี่ยสำคัญมากนะ
อืม
ไอตัวมองเห็นความดีซึ่งกันและกันเนี่ยสำคัญมากนะ
อืม
แล้วค่อยมา คุยกัน
เจ้าค่ะ
เจรจากัน อย่างเช่นบ้านเรานี่นะ
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้พูดเรื่องการเมืองนะเราต้องมองเห็นความดีว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยหรืออาจจะมากกว่านั้น
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรที่ทำให้ญาติพี่น้องเราต้องสูญเสียกับการที่เราจะต้องมา ทำลายกันเนี่ย
อ
ในมุมมองอีกืมุมหนึ่ง
ม
เรายังมีชีวิต อาอาจจะบอกว่าเห็น เห็นเศรษฐกิจไม่ดีแปดปีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรายังที่ เรายัง มีโอกาสที่จะ คล้ายๆกับว่าเราล้มแล้วเรายังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมายืนใหม่ได้
อื
แต่ขอให้
ม
เจรจากันให้เข้าใจ เนี่ย ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองแม้กระทั่งปัญหาศาสนาโอ้โหมองไปไหนมัน ทำให้หงุดหงิดไปหมดอะ อารมณ์มันหงุดหงิดเพราะฉะนั้นสังคมมันหงุดหงิด วิธีแก้ก็คืออ้าว ให้ย้อนกลับมา ว่าตอนนี้ เรายังมีชีวิตอยู่นะ เขาบอกว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ชีวิตยังมีหวังใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ทุกที่มีปัญหาพระอาจารย์จะพูดเสมอว่าทุกที่มีปัญหา ในโลกเนี้ยทุกที่มีปัญหา ไม่มีที่ใดไม่มีปัญหาปัญหาคืออุปสรรคอุปสรรคคือความทุกข์ใช่ไหมซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสแล้วใช่ไหมว่าชีวิตนี้ประกอบไปด้วยความทุกข์ เราจะผ่านพ้นความทุกข์ไปได้อย่างไร ต้องมีสติ แล้วก็มองกันในแง่ดี
อืม โอ้ย
พระพุทธเจ้าเนี่ยประกาศศาสนาเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้มนุษย์อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
โอ้
แล้วก็อยู่กับสิงสาราสัตว์ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ารักกระต่ายแล้วไป ตีแมวฆ่าเสือไม่ใช่นะ
พระอาจารย์เจ้าค่ะพระอาจารย์พูด solution ที่เลิศที่สุดที่ไข่มุกเคยฟังมาเมื่อมีปัญหาเราต้องมองอีกฝั่งหนึ่งในแง่ดีลูกว่าไม่เคยมีใครทำร้อยทั้งร้อยบนโลกนี้มีแต่มองเธอละผิดเธอละผิดเธอละผิดแล้วก็นิ้วชี้กันแล้วก็ตีกันแล้วก็จบกันแบบว่าพินาศแต่เพื่อ แต่ตราบใดถ้าเราสามารถมองคู่กรณีในในความดี
คือคือให้มองให้มองหาความดีเหมือนสามีภรรยาเนี่ย
มันก็จะ อืม
ให้มองถึงว่าเอ๊ะก่อนเรามารักกันเนี่ย ต้องดูที่มาไม่ใช่ถูกบังคับให้แต่งงานกันนะแต่จะโดยเหตุผลใดก็ตามถ้ามองแง่ดีกันเนี่ย ความโกรธมันจะลดลง
อืม
แม้กระทั่งสงครามโลกก็เช่นเดียวกัน
เจ้าค่ะ
ที่ผ่านมาในอดีตปัจจุบันหรือในอนาคตถ้ามองกันในแง่ดีนี่จบเลยปัญหา มานั่งโต๊ะคุยกัน จบเลย
อืมแต่ถึงแม้ว่าเรามองเขาดีเขามอง
ถึงไม่ไปต่อก็ให้อภัย
อ
ถึงไม่ไปต่อก็ให้อภัยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่
ืม อ๋อนี่ไงลูกจะสรุปว่าเมื่อกี้ถ้าเขามองเราไม่ดีแต่เรามองเขาดียังไงเดี๋ยวมันก็เกิดการอภัยให้กันได้อยู่ดีใช่ไหมเจ้าค่ะถ้าเราแบบว่าเจรจา
ใช่ เราเคยได้ยินว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังใช่ไหมมันต้องตบมือสองข้าง
อุ้ย ใช่เจ้าค่ะโอ้โอ้โหพระอาจารย์เจ้าค่ะฟังแล้วหลากหลายคนอาจจะพูดว่าทำยากมากเลยเวลาเรามีปัญหาแล้วเรามองคู่กรณีในแง่ดีเนี่ย
คือคือพระอาจารย์กำลังจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้คำว่าตรัสรู้ก็คือรู้ภาษาชาวบ้านคือรู้เข้าใจเข้าใจอะไรเข้าใจชีวิต
อืม อืมเข้าใจภาพรวมของชีวิตทั้งหมดอืม
เข้าใจการดำเนินชีวิตของเรานี่แหละ ทุกเรื่องเลยนะ
ว้าว
ฮะทุกเรื่องเลยนะทุกย่างก้าวเลยนะ
อ่า
ทุกวันเลยนะ
ให้ไปสู่สิ่งที่ดีงามอื
แน่นอน
มเจ้าค่ะ
บางทีคนก็ติดคำว่าตรัสรู้โอ้โห ใครจะไปตรัสรู้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระอริยะไม่ใช่พระอรหันต์
อ
ไม่ต้องไปพูดืถึงว่าปีหน้าเดือนหน้าชาติหน้า
ม
เอาวันนี้ ยังไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไงเลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกเคล็ดลับแล้วให้อยู่กับปัจจุบันใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
คำว่าอยู่กับปัจจุบันก็คือตอนเนี้ยที่นี่เดี๋ยวนี้ ที่นี่เดี๋ยวนี้ต้องภาวนาไว้ด้วยที่นี่เดี๋ยวนี้ เราต้องการความสุขทุกข์เราไม่เอานะทุกข์มันมีอยู่แล้ว ตัดให้ได้ทิ้งให้ได้
ค่ะ
ขับรถไปทางไหนก็มีแต่ความทุกข์ขับรถไปทางไหนก็มีแต่ความปัญหาสี่แยกนี้ก็มีปัญหาสี่แยกหน้าก็มีปัญหา
<laughs>
มัน <laughs> มีแต่ขยะทั้งนั้นอ่ะ
อืมแต่ถ้าเอาสิ่งที่พระอาจารย์สอนว่ามองทุกสี่แยกว่ามีอะไรดีก็จะมี่ทุกอย่างด
คำว่า คือคือคือ ใช ถ้ามองว่าโอ้ยนั่นก็ขยะไอ้คนนั้นก็ทิ้งขยะคนนี้ก็ทิ้งขยะก็ต้องมองให้มันมีดอกไม้บ้างสิ
ีๆอืม อ่าใช่ไหมเจ้าคะแค่นี้เองชีวิตเราก็จะสวยงามแล้วแต่ที่มันบด
เออ ใช่มันเป็นเช่นนั้นเองไงคือหลวงปู่หลวงพ่อมองโอ้มันเป็นอย่างนั้นแหละธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ อ
ถ้าเราคิดว่าธรรมืชาติมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็คือจบเลย
ม
ดังนั้น เราจะอยู่ด้วยกันอย่างยืดยาวโดยเฉพาะเอาครอบครัวก่อนนะเพื่อนร่วมงานก่อนไหมเพราะเพื่อนร่วมงานกับคนที่ทำงานด้วยเนี่ย
เจ้าค่ะ
อารมณ์มันจะหงุดหงิด
อืม
มันเป็นเหตุให้หงุดหงิดก็คือ ทำงานด้วยกันนี่แหละที่ทำให้เราหงุดหงิดขยายผล บ้านเมืองประเทศโลก แรงกระเพื่อมมันค่อยๆปึ๊บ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 ไปอย่างเงี้ยดังนั้นตัวเราเนี่ย หยุดที่ตัวเรา หยุดที่คนอื่นไม่ได้แน่นอน
อืม
ถ้าหยุดที่ตัวเรา stop ที่ตัวเรา
เจ้าค่ะ
เนี่ย มีบางวัดท่านบอกว่า stop ก็คือหยุด
เจ้าค่ะ
หยุดเป็นตัวสำเร็จเคยได้ยินไหม
ไม่เคยเจ้าค่ะแปลว่าอะไรเจ้าค่ะ
คือหยุดที่ตัวเรานี่แหละ
อ๋อ
สรุปก็คือมองโลกในแง่ดี
อืม
ยังไงก็มัชฌิมาปฏิปทา อริยมรรคมีองค์แปดย่อมมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เสมอ
อ๋อ
ที่พระพุทธเจ้า ตรัสเลยว่า อริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ครบเลย
ครบศีลสมาธิและปัญญาทิ้งไม่ได้
อย่า อ๋อ
ต้องมีสติกำหนดรู้อยู่ตลอด
อ๋อมรรคมีองค์แปดย่อมาแค่ศีลสมาธิปัญญาเหรอเจ้าคะ
ใช่ใช่ไตรสิกขาก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ
ทั้งชีวิตเลยถ้ารู้จักอันนี้ก็รู้จักพุทธศาสนาทั้งหมดเลย
โอ้ โอ้หลังจากนี้ลูกจะ <laughs> ตื่นมาไม่ไม่คว้ามือถือก่อนตื่นมาคิดว่าวันนี้เรามีมรรคมีองค์แปดหรือยังศีลสมาธิปัญญาเราครบไหมแค่นี้เองเราก็จะลดการหงุดหงิดได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ เราเห็นว่าเข็นกงล้อธรรมจักรเพื่อดับไฟภายในให้มันสงบไง
อ
กงล้อแห่งธรรมะ
ืม
ธรรมะจักร ดับไฟภายในให้สงบ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ตัวนี่แหละความเกิดเหตุเกิดจากอะไร เกิดจากตัว
เราใช่เจ้าค่ะ
ราคะคิโทสะคิโมหะคิราคะโทสะโมหะ
ใครหงุดหงิดเราก็หงุดหงิดใครโมโหเราก็คือโมโหทุกอย่างเกิดจากตัวเราหมดเลยฉะนั้นก็ต้องหยุดที่เรา
ตระกูลใหญ่ๆ ใช่ใช่ ใช่ คือมาหยุดที่เราถ้าหยุดที่เราแล้วจบ
โอ
มองโลกให้สวยงามมอง้โลกให้แง่ดีมันทุกวันนี้มองว่าไอ้พวกมองโลกสวยใช่ แล้วเขาก็ทุกข์น้อยนะ ไอ้คนที่มองโลกในแง่ร้ายชีวิตสั้นชีวิตสั้นนะ ไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วยังโมโหอีกต่างหาก
อ๋อที่จริงการที่มองโลกสวยมันก็ดีกับต่อชีวิตเราใช่ไหมเจ้าคะเพราะว่ามันคือการที่เราได้สร้างความเมตตากับคนอื่นด้วยใช่ไหมเจ้าคะเวลาเราการดำรงชีวิตไป
อ่าแน่นอน ฮะแน่นอน ดังนั้น
อืม
อยากจะบอกสุดท้ายว่าให้มีสติกำหนดรู้ ว่าเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับเรามากขนาดไหน
เจ้าค่ะ
ถึงแม้จะเกี่ยวข้องแต่ก็ยังอยู่ห่าง
อื
ยังมาไม่ถึงเรา
ม
บางทีเราก็ไปรับเอาความทุกข์ซึ่งมันจะเกิดขึ้น
อืม ของคนอื่นมาทุกข์อืม
ทั้งในอดีตปัจจุบันในอนาคตแต่ว่าถ้าเรายังอยู่กับปัจจุบัน คือคือไอ้คำว่าอยู่ปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากนะสำหรับชีวิต
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ต้องฝึกให้ได้ต้องทำให้ได้
พระอาจารย์มีอุบายในการอยู่กับปัจจุบัน
ต้องฝึก
ที่พระอาจารย์ชอบใช้ยังไงบ้างบางบางคนใช้ลมหายใจบางคนใช้บทบริกรรมพุทโธ
คือคือ คำว่าอยู่ปัจจุบันก็คือตอนนี้แหละตอนนี้เรามานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเรามานั่งอยู่ตรงนี้เออ มันมี มันมีความสุข
อื
เพราะฉะนั้นต้องทำทุกที่ให้มีความสุข
ม ต้องพิจารณาละเอียดขนาดไหนเจ้าคะการอยู่กับปัจจุบันบอกว่าเออพื้นแตะเท้าพรมดีหรือว่า
คือคือ เราเราเราจะไปนั่ง
แค่องค์รวม
ทุกอิริยาบถของเราให้มีสติเท่านั้นเอง
อ
ไม่ได้ยากเลยืมีสตินะ
ม
สัญญาให้กับตัวเองตั้งสัจจะให้กับตัวเองตั้งอธิษฐานสัจจะอธิษฐานตัวเองว่าจะไม่โกรธใครจะไม่เกลียดใคร จะไม่ด่าใครคือคือ ต้องให้สัจจะกับตนเอง ต้องมีสัจจะกับตนเองนะ
อืม
ตัวนี้ต้องย้อนมาที่ตัวเราก่อน
อืม
วันนี้จะไม่โกรธใครนะจะไม่เกลียดใครนะต่อให้เขามาด่าพ่อด่าแม่เราต่อให้เขามาขโมยของของเรา
เจ้าค่ะ
แต่เรา ต้องมีตัวอื่นควบคุมด้วยนะต้องมีสติความไม่ประมาทด้วยนะ ที่พระพุทธเจ้าสรุป
อืม
ในคราวปรินิพพานนะอย่าประมาทนะ
อืม
ถ้าประมาทขาดสติหมายถึงชีวิตเราจบเลย ต่อให้มีทรัพย์สินเงินทองมีหน้ามีตายศตำแหน่งประมาทและจบเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องมีความเรียกว่า มองทุกอย่างเนี่ยให้ครบ ทั้งกระบวนการเลยสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเราจะไป ถ้าฝนตก ถนนเส้นนี้รถมันติด เรายังจะไปไหม ต้องไปเพราะมีงานสำคัญธุระสำคัญจำเป็นต้องไป
อื
ถ้าเลื่อนเวลาได้ไหม
ม
มันมีขบวนการของมันอยู่
อืม คือพระอาจารย์บอกว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ย
คือคือ ให้เรา
ให้เราไต่ตองให้ถี่ถ้วนใช่ไหมเจ้าค่ะ
พระอาจารย์กำลังจะบอกว่า
อืม
บวกลบคูณหาร
อืม
เอาวิชาชีวิตเข้ามาใช้เลย
อืม
บวก ลบคูณหารอะไรดีบวกเข้าไปอะไรไม่ดีลิลิตลบทิ้ง
อ่า
คูณเพิ่มศักยภาพอะไรที่มันดีๆนะเพิ่มให้มันกระจายไปมาก
อ๋อ
หารก็คือตัวแชร์ก็คือการแบ่งปัน
ชอบมากเลยเจ้าค่ะบวกลบคูณหาร
แค่นี้
บวกก็คือคิดบวก ลบอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป คูณอะไรที่เราทำเก่งแล้วเราเพิ่มพูนศักยภาพให้ให้ตัวเองเนี่ยเป็นประโยชน์กับสังคม หารก็คือ
แชร์
คนละครึ่งหารกับทุกคนมีอะไรเราแบ่งปันกับทุกคนบวกลบคูณหาร
ถ้าได้เท่ากัน มันก็จบปัญหาจบเลยไม่หงุดหงิดเลย
ว้าว โอ้โห วันนี้กลยุทธ์เยอะมากเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะเจ้าค่ะที่มาให้สติให้ปัญญาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนในวันนี้เพื่อพัฒนาจิตใจแล้วก็พัฒนาการเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพร
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้คำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายขณะนี้อาตมาภาพอยู่ที่กรองปาร์ค คือศูนย์กลาง ตลาดหรือเมืองของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม มีคำถามที่น่าสนใจ ก็คือว่าบาปกรรมเนี่ยมีจริงไหม ความจริงเรื่องนี้ก็มีคน สงสัยกันมาตลอดเวลา แต่ในความสงสัยนั้น ทุกคนก็ รู้นะว่ามีจริง เพียงแต่ว่า ถึงมีจริงฉันก็จะทำ ก็เหมือนคำถามว่าคุกมีจริงไหม ผิดกฎหมายแล้วมีการลงโทษจริงไหม กินเหล้าแล้วเมาจริงไหม สูบบุหรี่แล้วมีโรคจริงไหมมี แต่ว่าฉันก็อยากจะทำนะ อยากกินเหล้าอยากสูบบุหรี่ อยากทำผิดกฎหมาย ตำรวจจับจริงไหมจับจริง แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยก็อยากเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเสี่ยงโรคภัยไข้เจ็บ กินเหล้าเมาแล้วเกิดอุบัติเหตุจริงไหมเวลาขับรถจริง แต่ก็อยากเสี่ยง เพราะฉะนั้นบาปกรรมมีจริงไหมเนี่ยก็ขอตอบว่ามีจริงจริงยังไงจริงตั้งแต่เราทำนั่นแหละมีความทุกข์ใจเหมือนเราเดินตากแดดแล้วก็ร้อน เราเดิน ฝนตกเราเดินท่ามกลางฝนเราก็เปียก ข้อนี้ฉันใดบาปก็เช่นเดียวกันเหมือนกับความร้อนของแสงอาทิตย์บุญเหมือนกับอะไรเหมือนกับความเย็นฉ่ำของสายฝน มีจริงหรือไม่ท่านทั้งหลายก็คิดดูก็แล้วกันขอเจริญพร
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัดเข้าวัดได้บุญค่ะ ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร
คำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงพระองค์ใด ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าทางเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยะโสพลมอบให้ค่ะ สรุปสาระสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเมื่อใดนะคะที่เราเกิดความหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียนะคะ เราต้องบวกลบคูณหารค่ะ นั่นก็คือถ้าเราเกิดอารมณ์เสียหรือหงุดหงิด พยายามคิดบวกเข้าไว้ค่ะ มองหาสิ่งที่ดีในบุคคลคนนั้นหรือเหตุการณ์นั้นนะคะ แค่นี้เองนะคะ ชีวิตเราก็จะบวกแล้ว ข้อที่สองค่ะ ลบนะคะ นั่นก็คือถ้า มีสิ่งอะไรที่มันไม่ดี ความคิดหรืออารมณ์ที่ไม่ดีเนี่ย ให้เราลบมันทิ้งออกไปจากชีวิตค่ะ คูณนะคะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยเพิ่มพูนศักยภาพของตัวเราเองให้เข้มแข็งมากขึ้นค่ะ และแน่นอนนะคะ หารก็คือการที่เราเนี่ยแบ่งปันความสุขค่ะ เมื่อเราแข็งแรงแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะมีเงินมากขึ้นหรือความสุขมากขึ้นนะคะ อย่าลืมแบ่งปันให้คนรอบข้างด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ